สวัสดีทุกคน สวัสดีนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย อ่าแปดโมงยี่สิบสาม สวัสดีตอนเช้าวันใหม่ที่แจ่มใส ซึ่งเรื่องของอาหารปลอดภัยเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอาหารอย่างเดียวนะ มันต้องมีอารมณ์ที่ปลอดภัยทุกเช้าด้วย คือเมื่อเช้าเนี่ยพอเนะเข้ามาที่บ้านปุ๊บคุณอาเนี่ยนึ่งอันนี้ไว้นะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณอาแล้วนี่ก็ไปเคาะประตู เพื่อจะไปดูว่าเฮ้ยยังหายใจอยู่ไหม <laughs> ปรากฏว่าเอ้ยยังหายใจอยู่เนี่ยก็เอ๊ะดีใจ จะบอกให้นะ เวลาคนเราอยู่ด้วยกันเนาะเอ่ออย่าอย่าคิดว่าเราอยู่ด้วยกันไปตลอด เราต้องคิดว่าเฮ้ยมันมันไม่แน่นอนหรอกเหตุผลที่เนี้ยพยายามให้ทุกคนคิดแบบนี้เพื่ออะไร ให้เราทำความดีที่สุดเหมือนกับเป็นวันสุดท้ายของทุกๆวันนะคะ เพราะว่าเนี้ยเห็นคนที่แข็งแรงอยู่ สุขภาพดีมากเลย เดินลื่นล้มหกล้มห้องน้ำอะไรเงี้ย มันก็มันก็เป็นไปได้เนาะบางทีนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะก่อนที่นี้จะทำเมนูอร่อยๆให้ทุกคนได้ดูด้วย แต่ว่านี้ขออนุญาตกินน้ำปั่นนี้นิดนึงนะคะ ซึ่งการทำน้ำปั่นเนี่ยจะบอกว่าถ้าเรามีผักจริงๆอ่ะผักตำลึงนะที่มันเป็นธรรมชาตินะ อันนี้ที่ใส่หมวกนี่เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำหัวมันฟู <laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสิงโตก็เลยเอาหมวกมาอำพรางเอาไว้นะคะ อ่า เดี๋ยวนี้จะอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเนี่ยผักผักไอทานตะวันเนาะทานตะวันงอกเป็นแบบออร์แกนิกค่ะพอดีเนได้มาเนี่ยก็จะเอามาทำน้ำปั่นก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกินอะไรที่แบบพวกนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำกับข้าวให้ดู จากนั้นก็จะใส่ไม่ได้ใส่อะไรเยอะของเนถ้าเพื่อนๆมีมีเยอะๆใส่ได้เยอะๆนะคะ คือเน้นเน้นอย่าให้มันหวานเยอะ ให้มันหวานแบบแบบไม่ต้องเยอะอะคือเน้นอะไรที่มันไม่ค่อยหวาน แล้วถ้าแล้วที่มันเป็นผักใบเขียวได้ยิ่งดี ใครมี watercress อ่าอ่อมแซบได้ยิ่งดีนะคะ ซึ่งอย่างมะเขือเทศเนี้ย ถ้าเน้นทานมันทานได้ทั้งสองแบบ แต่สำหรับเนี้ยเนี้จะเน้นทานแบบ คือเน้นไม่ค่อยเน้นทานดิบเท่าไหร่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาใส่อะไรอีก กล้วย เออ ที่ขาดไม่ได้ <laughs> คือจริงๆแล้วอยากจะกินกล้วยไม่ใช่อะไรหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะในกล้วยเนี่ยมันมีพรีไบโอติกเยอะ แล้วแล้วเนี้ยทานโปรไบโอติกนะ ที่มันเป็นแบบแคปซูล แล้วเนี้ยก็จำเป็นจะต้องเสิร์ฟอ่าพรีไบโอติกให้กับเจ้าจุลินทรีย์ที่เรียกว่าโปรไบโอติกให้เขาก่อน เพราะโปรไบโอติกเขาเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะทุกคน เราไม่ใช่ว่ากินเนื้อสัตว์อยู่แล้วเราจะไปกินตัวนั้นแล้วมันจะช่วยได้นะ คือว่าจุลินทรีย์เขาไม่ได้ชอบกินเนื้อสัตว์นะคะ เขาชอบกินพรีไบโอติกนะ แล้วจุลินทรีย์มีชีวิตชอบพรีไบโอติก และเจ้าพรีไบโอติกเนี่ยมันมีเยอะอยู่ในอะไรที่มันแนวยืดยืดอะเพื่อนๆ อย่างเช่นกล้วย แก่นตะวัน พวกที่มันสามารถที่จะทำให้ลดคอเลสเตอรอลของเราได้ด้วยนะ อย่างแก่นตะวันเนาะ แล้วก็กล้วยสุกแบบนี้แหละที่มันมีจุดๆดำๆเนี่ย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใส่มะนาวเข้าไปนะ <laughs> อุ้ย บีบมะนาวไปเนี่ยเราได้วิตามินซี หลายๆคนชอบถามเนี้ยเรื่องอ่ากินวิตามินซีเนี้ยไม่ค่อยได้กินวิตามินซีเม็ดนะ แต่ถ้าทุกคนอยากกินวิตามินซีให้ผิวสวยก็ ก็ก็ทานเลยนะ แต่ขอให้เป็นแบบออร์แกนิก แต่ถ้ามันเป็นแบบไม่ได้ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องทานสามเดือนแล้วก็เว้นไว้บ้างเนาะ แต่ว่าอย่างกรณีของ จะบอกว่ากรณีไอ้ไอ้เนิร์ฟทูอ่ะมันมีประสิทธิภาพเท่ากับเขาเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่าทานวิตามินซีหนึ่งร้อยยี่สิบแคปซูลอันนั้นอ่ะ เนก็เลยไม่ค่อยได้ทานวิตามินซีแบบเม็ดแล้วเนาะ เออ แค่นี้พอลืมไปใส่เยอะไป ใส่เยอะไปเดี๋ยวน้ำมันจะเยอะแยะเกินไปนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าคุณเนะทำไมคุณเนะกินกล้วยเยอะขนาดนี้ เอ่อต้องบอกว่าคือคือคนที่กังวลเรื่องการกินกล้วยเยอะ กินธัญพืชกินอะไรเยอะแบบเนี้ย หรือว่าผักหรือว่าอะไรเงี้ย เหตุผลเพราะว่านี่จะบอกให้นะ เพราะว่ายังไม่ได้หยุดอาหารแป้งอาหารน้ำตาลเนาะแต่เนี้ยเป็นคนไม่ค่อยได้กินอาหารอย่างอื่นนะ นอกจากที่ทำเองแล้วมันก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ก็ไม่ค่อยได้กินอะไร เพราะฉะนั้นพอกินพวกนี้มันก็ดูไม่เยอะหรอกนะคะ อย่างสมมุติเนกินกล้วยหวีนึงก็ไม่เยอะ เพราะว่าเนก็ไม่ได้ไปกินขนมปงขนมปังแบบที่คนอื่นกินน่ะ หาช้อนไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่าเจอแล้วเดี๋ยวจะบอกงี้ว่าเนี่ยถ้าเรากินแต่ฝั่งพวกนี้ยังไงมันก็ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือเวลาที่เราไปกินฝั่งที่มันเป็น ที่มันเป็นอาหารแปรรูปเยอะๆ อาหารแปรรูปเนี่ย บางทีมันเหมือนเป็นเค้กชิ้นเล็กๆเนาะ แต่เวลาพอเรากินไปอ่ะ มันจะเป็นน้ำตาลสะสมให้กับร่างกายของเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้ปั่นแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวนี้กินเสร็จแล้วนี้จะทำกับข้าวให้ดู ได้ไหมเนี่ย โอเค <laughs> อึ๊บ แป๊บหนึ่ง เราตื่นเช้ามาเราได้มาเจอกันก็คุยเรื่องสุขภาพไปด้วยเนาะ อย่างที่บอกนะ เราฝากชีวิตไว้กับใครไม่ได้เราก็ต้องทำเอง แต่ว่านี้ก็อยากพยายามให้ให้ทุกคนเนี่ยเอาไปทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องมาหวังพึ่งเนี่ยอย่างเดียวนะ คือทุกคนก็สามารถเรียนรู้แล้วเอาไปทำเองได้ เพราะของแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยขอกินก่อนหนึ่งแก้ว เพราะว่าพอกินอันนี้เสร็จเด็กก็ไปกินไอตัวโปรไบโอของเนนะ อืม ได้แล้วหนึ่งแก้วแล้วเดี๋ยวจะจะมาทำกับข้าว ใครมีผักอะไร กินได้เลยนะ ขอให้ได้กินผักเยอะๆ ใครไม่มีผักก็ไปเอาผักผงมากินเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่า จริงๆแล้วถ้าเราจะไม่ป่วยนะ เราต้องมีเขาเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระ หรือว่ามีผักเนาะที่ญี่ปุ่นน่ะเขาใช้คำว่าตรวจเจอการกินผักแต่จริงๆอ่ะมันคือสารต้านอนุมูลอิสระ ถ้าสมมุติว่าเรากินผักได้วันละยี่สิบห้ากรัม จริงๆปัจจุบันนี้มันควรจะมากกว่านั้น เพราะมันมีสารอนุมูลอิสระเยอะนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงกันไหมคะเนี่ยเน็กคุยอยู่คนเดียวหรือเปล่า อืม เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ฟัง เดี๋ยวขออนุญาตดื่มอันนี้แป๊บนึง เพราะว่า <laughs> จริงๆอ่ะ แอบกินกล้วยไปแล้วสามลูกก่อนหน้าที่จะมา แล้วก็ทานโปรตีน เค เค ไปนะ จากนั้นก็กินโปรไบโอไปแล้ว แต่อันนี้ก็เสริมอาหารให้เขาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเนก็กินอยู่อยู่ในพวกนี้แหละ มันก็จะไม่อ้วน แต่ถ้าเราไปกินอาหาร สมมติตื่นเช้ามากินอะไรนะ ขนมปังเงี้ย มันก็จะอ้วนได้เนาะ อืม เดี๋ยวเสียบหม้อก่อน เสียบหม้อให้ร้อน หมดนี้ทำอาหารอย่างเดียวยังไม่คุยเรื่องอื่นเท่าไหร่ แต่ก็คุยอะเนาะ เพราะมันเกี่ยวกับ เรื่องที่เราต้องรู้อะค่ะ จริงๆแล้วเรื่องที่เราต้องรู้เรื่องสุขภาพของเราเนี่ย เราต้องรู้นะ เราจะฝากสุขภาพไว้กับคนอื่นไม่ได้ เพราะว่า สุขภาพของใครก็สุขภาพของคนนั้นนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะบอกให้ แล้วก็ความเชื่อด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวเสียบหม้อให้ร้อนก่อนแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะทำกับข้าวอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นไอเดียให้ทุกคนเอาไป เอาไปลองทำ แล้วก็ใครที่ คือเนจะบอกว่า เนจะบอกวิธีการ how to นะ แล้วทุกคนเนี่ยเอาไป adapt ประยุกต์ได้ แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ว่า เอ้ย อาหารที่เรากินได้กินไม่ได้เป็นยังไง ซึ่งหลักการมันก็จะใกล้เคียงกันตรงที่ว่าอาหารแป้งน้ำตาล อาหารแปรรูปของเทียมอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไร แม้แต่ว่า แม้แต่ว่า ที่เป็นโปรตีนแปรรูปเทียมๆอะเนาะ โปรตีนธัญพืชเนี้ย เวลาเรากินมันก็จะไม่ดีกับร่างกายเราอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้หม้อของเนทร้อนก่อน แล้วก็ระหว่างนี้ก็กินอันนี้ไปด้วย อืม เรียบร้อยแล้ว สวัสดีคุณเบญจมาศ คุณนิสารัตน์นะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่แจ่มใส อย่าลืมนะ เราตื่นมาเนี่ยเราเกิดใหม่กันทุกวันค่ะ เราเป็นคนที่เกิดใหม่เมื่อวานเนี่ยจบไปแล้ว มันเหมือน มันเป็นเหมือนมายาเนาะ ชีวิตในแต่ละวัน ที่จันทบุรีเนี่ยน้ำท่วมนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คนในตลาดเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ เขาบอกว่า โอ้โห แบบมันท่วมทั้งตลาดขึ้นมาเลยอะ แล้วพออีกวันนึงเราก็จะเห็นตลาดเนี่ยเขาเตรียมของใหม่ มันทำให้เนนึกภาพแล้วเนก็บอกเขาเออเหมือนการเล่นละครเลยเนาะ แน่นอนชีวิตมันเหมือนละครเพื่อนๆ นี่แหละเขาบอกว่า โลกมันคือมายา มันมีเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะนะคะ คนที่โชคดีก็คือคนที่คนที่เข้าใจระบบเนี้ย แล้วเราก็มีหน้าที่เบิกบานทุกวัน อันนี้คือหน้าที่เรานะ เบิกบานแล้วก็เรียนรู้เนาะ เรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจระบบของมายาที่อยู่ในโลกใบนี้นะ อ่า โอเค ร้อนละ ร้อนละ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้จะทำอันนี้ให้ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นผัดผัก อ่า ผัดผัก ที่ใช้หม้อเล็กเนี่ยเพื่อเป็นไอเดียให้ทุกคนนะ เผื่อใคร เผื่อใครอยู่คอนโดเนาะ อ่า ตอนที่เนททำ YouTube เนี่ยแฟนคลับที่อยู่คอนโดจะถามเยอะว่าเออทำยังไง อันเนี้ยหม้ออันเนี้ยมันทำได้ง่าย อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศที่เนทเอาไปปั่น แต่วันนี้เนทจะผัดแบบโดยที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ เป็นการผัดน้ำ อันนี้คือมะเขือเทศประมาณสองลูกนะ ปั่นเป็นเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่า มันเป็นวิธีการง่ายๆ ซึ่งใครจะเอาวิธีของเนทไปใช้อะไรยังไงก็ได้นะคะ ขอให้เราได้สุขภาพดีเนาะ แล้วก็ adapt เอานะ อ่า อันนี้คือมะเขือเทศ จากนั้นถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมี มะเขือเทศเนี่ย เวลาที่มันโดนความร้อนมันจะมีสาร อ่า ไลโคปีนเนาะ เป็นสารต้านมะเร็ง แล้วเวลาที่เราปรุงของพวกนี้ให้อร่อยเทคนิคของมันคืออะไร เดี๋ยวเนทจะบอก คือมันต้องให้ได้สามรสอะค่ะ อ่า อืม เดี๋ยวนะ นี่จะเอาอะไรเนี่ยลืม <laughs> เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอให้ตรงนี้ แล้วเราก็จะปรุงรสอันเนี้ย ซึ่งขออนุญาตใส่เห็ดก่อน แต่ใครกินเห็ดไม่ได้ไม่ต้องใส่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกคุณเนทนี่ชอบเห็ดจริงๆเลยเนาะ ชอบจริงเลย ชอบเห็ดเพราะมันมีโปรตีน มันเป็นอะมิโนในตระกูลโปรตีนเนี่ยว่าเห็ดเนี่ยเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายสุดแล้วนะ อ่า เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วการปรุงรส เราปรุงไปเลยก็ได้ เดี๋ยวขอเติมเห็ดไปอีกนิดนึง อ่ะ มะเขือแล้วก็ปรุงรสให้มันเป็นสามรสนะคะ เราก็จะได้กินของจากธรรมชาติ อันนี้เป็น เพราะว่าบางทีมะเขือเทศมันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะ อันนี้มะขาม มะขามเปียก เอ่อ อ่ะ อันนี้มันมันเป็นการผัดน้ำนะคะ ผัดน้ำ เดี๋ยวจะบอกทุกคนว่า ผัดน้ำมันไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็ ใช้เกลือนะ ปรุงให้เป็นสามรส ใครมีเกลือดำก็ใช้เกลือดำ ใครไม่มีเกลือดำก็ใช้ดอกเกลือได้เลยนะคะ นี่นี่ใส่เกลือดำไปนิดนึง อ่ะ แล้วก็ แล้วก็ทำให้มันสุกๆนี่แหละ แล้วเดี๋ยวมันจะออกสามรส ซึ่งน้ำตาลปี๊บ ถ้าใครยังติดน้ำตาลอยู่ แนะนำให้ไหนๆก็กินน้ำตาลก็กินน้ำตาลแบบ ธรรมชาติดีๆเนาะ เหมือนเช่นน้ำตาลโตนดบ้านเราเนี่ย ญี่ปุ่นเขากว้านซื้อไปให้คนแถวบ้านเขากิน เพราะว่ามันไม่แปรรูปนะคะ มันเป็นจากธรรมชาติเดิมแท้นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอให้ตรงนี้เดือดนิดนึง แล้วก็อ่าวิธีการ วันนี้เนี่ยจะกินผัด เอกะหล่ำนะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าจะให้ให้ดีอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะบอกพอดีนี้ไม่ได้ <laughs> เตรียมของไม่ไม่ค่อยทันไม่เป็นไรนะคะ แต่อยากให้ทุกคนเห็นไง จะบอกว่าเนี่ยไอตัวเนี้ยเอาไปลวกอ่ะมันจะเร็ว เราเอาไปลวกนะคะ แล้วก็กินแบบ แล้วก็ลวก อันเนี้ยปรุงรสเสร็จแล้ว แต่ถ้าใครอยากได้ความหวานเพิ่มอย่างที่บอกก็คือใส่มะพร้าวที่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดหรือโอ้ยใครมีไซรัปก็ใช้ไซรัปได้นะ อันนี้การผัดของนี้จะเป็นการผัดน้ำนะทุกคน เห็นกันไหมเนี่ยอ่ะ การผัดน้ำเนี่ยเสร็จแล้วแหละ ถ้าจะให้หอมนะคะ ก็ใครมีผงรสหอมร้อนหรือมีผงออริกาโน่ใส่ไปได้เลยนะ แล้วหรือมีพริกไทยอะไรพวกเนี้ย คือเรากินเน้นเอาสุขภาพอะค่ะ อ่า ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยเวลาโดนความร้อนจะดีมาก นี่เนใส่ผงออริกาโน่ไปนะ แล้วก็เนี่ยผัดให้งวดงวดเลยนะคะ จริงๆอะถ้าตามหลักการอะควรจะเอาอันเนี้ยไปลวกก่อน พอลวกเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้จะทำอันนี้ให้เขาให้เขาแบบงวดกว่านี้ก่อนนะคะ เนี่ยวิธีทำกับข้าวนะเพื่อนๆ อย่างที่บอกคีย์คีย์หลักของเขาก็คือว่าไม่ใส่สารเคมีนะ พยายามเน้นจากธรรมชาติหรือใกล้เคียงธรรมชาติ แล้วก็ปรุงรสจากธรรมชาติเดิมๆนะ แค่นี้เอง เพราะว่าในบางคนเนี่ยจะบอกว่าการแพ้อาหารหรือการกินไม่ได้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มนุษย์เราเนี่ยต่างกันนะคะ เราหมอที่ดีที่สุดคือตัวของเราเอง เราจะไปกินตามคนอื่นให้มันเหมือนเราเป๊ะไม่ได้แม้แต่การทานสารสกัดอะไรก็ตาม เราต้องดูน้ำหนักตัวเรา อ่าเขาเรียกว่า พื้นฐานของเราแบบเนี้ย <coughs> สมมติคนอื่นเขากินสองแคปซูลอย่างเงี้ยที่เรากินไม่ไหวเราอาจจะหนึ่งแคปซูล หรือบางคนนี่แหละหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราค่ะเพื่อนๆ โอเคละ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป นี่คือผัดผักของเนะนะ เราก็จะได้รสชาติที่เป็นแบบสามรสอะค่ะ จะบอกว่าเมื่อวานอะทำทำแกงไปอะโอ้ยคุณอากินเกลี้ยงเลยนะทุกคน คุณอาแย่งเนะกินหมดเลย นะคะ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะมีจริงๆที่แรกอะกะว่าจะจะชวนมาทำลาบ แต่ว่ามันมันมันต้องเตรียมของเยอะแล้วเนี่ย ก็จะเน้นของที่มีอยู่ในตู้เย็นให้มันหมดไปก่อนนะ เพราะไม่งั้นมันก็จะแบบ คือจริงๆการทำอาหารเนาะมันเหมือนกัน การการแต่งตัวที่เราแบบเอามา adapt กันได้ค่ะ เหมือนเรามีอะไรในตู้เย็นอะเอามา adapt กันได้ ผักอะไรก็ตามที่ที่เรากินดิบได้นั่นแปลว่าเราเอามาทำน้ำปั่นได้ทั้งหมดเลย กางเกงสวย อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอทักทายทุกคนก่อน คุณอุไรวันสวัสดีนะคะ คุณ คุณลักษณ์ คุณรัศมี คุณ คุณ คุณเทิดป่ะ คุณเทิด แล้วก็คุณออนอนง อ่า เราคือว่าอย่างนี้ เนจะบอก เนจะชวนทุกคนนะ มามีภารกิจร่วมกัน ร่วมกันก็คือมาสร้างสุขภาพ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า เนจะบอกให้นะคะ ถ้าเราสุขภาพไม่ดีซะแล้วเนี่ย ต่อให้เรามีฝันอะไรเนี่ย มันไปต่อยาก ถ้าเราสุขภาพไม่ดีนะ มันจะรบกวนทุกอย่างเลยค่ะ สมมุติว่าวันนี้เพื่อนๆอยากจะไปทำอะไร จะไปเรียนต่างประเทศ สมมุติจะไปเดินทาง หรือจะไปทำอะไรแต่สุขภาพไม่ดีอ่ะ เนี่ยถามนิดนึงว่า มันไปต่อยากเนาะ สุขภาพมันต้องดีก่อนไงคะ สุขภาพต้องมาก่อน แล้วคำว่าสุขภาพอ่ะ มันหมายรวมถึงสภาพของจิตด้วยนะ มันไม่ได้แปลว่าอาหารหยาบอย่างเดียว อาหารของจิตคือความสดใสและเบิกบานค่ะ ความคิดที่ตรงและที่ถูก ความคิดที่ตรงและที่ถูกก็คือว่าคิดแล้วรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันเป็นแค่มายา แล้วเรามีหน้าที่เรียนรู้ แล้วก็เหมือนเด็กอะที่สนุกสนานอยู่ตลอดเวลาได้ได้ตื่นมาก็ได้มาเรียนรู้เรื่องใหม่ เกิดใหม่ทุกวันเลย ทำแบบเนี้ย แล้วให้คิดเสมอ อย่างเมื่อเช้านี้มาเจอคุณอาเนี่ยก็ คือเนอยู่กับคุณอามาด้วยความสุข เพราะว่าเนตั้งใจว่าจะไม่ติเตียนคุณอาเนี่ย ตั้งใจจากตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับเขานะ เพื่อจะเขาเรียกว่าปฏิบัติจิตเราเนาะ ให้เราเป็นคนที่เขาเรียกว่าชนะตัวเองอะ เออ ไม่ต้องไปชนะใคร เราชนะตัวเราเองดีที่สุดแข่งขันกับตัวเองนะ ตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าเออ นี่แหละ เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ดีจังเลยเนี่ย ที่เราไม่ติเตียนคนที่อยู่ใกล้ชิดได้ ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ แล้วเนจะบอกให้จิตเนี่ย เวลาฝึกเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลานะ ที่เนเขียนถึงเรื่องของกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนาะ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ย ระยะเวลาคือ ห้า ปี การที่จะฝึกฝนให้เป็นคนคิดบวก ให้เป็นคนจิตใจแบบ คือจริงๆ แรกๆอ่ะ character ไม่ตรงกันหรอกเพื่อนๆ มันเหมือนบางทีเราต้องมาเป็นนางเอกก่อนเออ สังเกตไหมพวกดารา เวลาเขาบอกว่า เวลาเขาแสดงแล้วเขาร้องไห้เนี่ย บางทีเขาอินกลับไปถึงบ้านเลยนะ เพราะจิตมันชินค่ะ แต่ถ้าสมมุติวันนี้เราฝึกจิตเขาให้เป็นคนดีอ่ะ แล้วเป็น character ที่ตรงกันอ่ะ ดีจากข้างใน ดีจากข้างนอกเนาะ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจคนอื่น แต่เรา ดูที่จิตของเรา กลับมาดูที่ใจของเรา แล้วรู้ตัวว่าเรากำลังทำเรื่องอะไรอยู่ในชีวิตนี้ เรากำลังทำอะไร เราแต่ต้องแต่ต้องมีการตั้งเป้าหมายนะคะทุกคน ถ้าไม่ตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะไปแบบเลื่อนลอยเนาะ แล้วบางทีพอเราไม่ตั้งเป้าหมายสมมุติวันนี้มีใครทำให้เราไม่ถูกใจ ซึ่งอันนี้เนแชร์ตัวเองเลยนะ ที่เนกล้ามาพูดเพราะเนได้ปฏิบัติจริงเนาะ ตัวนี้เนี่ยตื่นมาเช้ามาบางทีด้วยความที่คุณอาอยู่เป็นสามีภรรยากันเนาะมันก็มีเรื่องไม่ถูกใจแต่ว่าเราชนะทุกครั้งไม่ได้ไปชนะเขานะชนะใจตัวเองในการไม่ตำหนิไม่ติเตียนแล้วก็พิจารณาว่าเออทุกคนเนี่ยก็มีโอกาสพลาดกันได้นะแล้วก็มาคิดบวกเนาะคิดว่าอุ๊ยเนี่ยโชคดีนะมีเครื่องมือในการที่เราได้ขัดเกลาตัวเราทุกๆวันเลยความเมตตาและความรักนะเพื่อนๆมันสำคัญมาก ชีวิตคู่เนาะที่เขาไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เพราะแบบนี้แหละเพราะมันขาดความเมตตาต่อกันค่ะแล้วพอวันที่จากกันไปเนี่ยเนี่ยเห็นบางคนร้องห่มร้องไห้เนี่ยว่ามันไม่มันไม่แฟร์นะเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยกันแล้วเราต้องทำสิ่งดีให้กันตอนนี้เลยซึ่งเนจะคิดอย่างนี้เสมอว่าเฮ้ยคุณอายังอยู่ไหมเนี่ย เคาะประตูไปเฮ้ยยังอยู่เย่เราจะดีใจเราได้มามีการเล่นเกมที่สนุกสนานกันอีกวันหนึ่งแล้วเราอย่าไปคิดว่าชีวิตมันจริงจังอะไรคำว่าไม่จริงจังแต่เราทำอะไรต้องทำจริงๆนะแต่หมายถึงว่าเวลามันเกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจอย่าไปจริงจังกับมันค่ะมันเป็นแค่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ของอารมณ์เท่านั้นแหละแต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัด อย่างเนนะเนมีเป้าหมายคือว่ากินอาหารที่ดีแล้วอารมณ์ต้องเบิกบานอารมณ์ต้องดีด้วยนะคะจริงๆแล้วจิตเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะบางคนเนี่ย ต่อให้กินอาหารดียังไงจิตไม่ดีอะเนาะจิตคิด จิต จิตคิดแต่ว่าในทางที่โทษคนอื่นติเตียนตำหนิผู้อื่นเนี้ยมันไม่ดีนะคะ นะสรุปก็คือว่าเรา คิดคิดคิดความคิดนะความคิดจะนำไปสู่การ ที่เราพูดเนาะคนอะคิดอะไรก็จะพูดมาแบบนั้นอะแล้วคำพูดบ่อยๆเป็นการกระทำคิดพูดกระทำกลายเป็นบุคลิกภาพเราจะกลายเป็นคนถ้าเราไม่ตั้งใจว่าจะเป็นอะไรวันนี้เราต้องเราต้องเขาเรียกว่าชัดเจนว่าเฮ้ยตัวเราคือใครเนี่ยเราเป็นใครเนี่ยซึ่งเนเนี่ยคือใครเนคือคนที่มีภารกิจมันทำให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจแต่ตัวเนเองก็ต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงก่อนไม่ใช่แบบว่าโอ้โหไปทำภารกิจให้คนอื่นแต่ฉันยังยังยังคิดลบเลยเนาะ กินอาหารที่แย่ๆอยู่เลยอะไรเงี้ยอันนี้เราต้องชัดเจนนะก็มาแบบสั้นๆนะคะทุกคนปกติอะเนตั้งใจว่าจะเอาไปลง YouTube ตอนนี้ทางแฟนคลับในแฟนเพจก็จะได้ชมกัน อ่านี่นะเดี๋ยวนี้จะไปทานข้าวแล้วนะทุกคนแล้ววันนี้ก็มีเผือกด้วยนี่แล้ววิธีการกินเผือกเยอะๆของเนคือเนจะเอาไปปั่นกินหมดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเนก็ไปปั่นเป็นนมแล้วก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นผัดผัก เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนละทุกคนบ๊ายบาย